สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับโอได้จับ vivo X เก้าสิบ Pro แล้วนะครับ เครื่องเนี่ยเพิ่งมาถึงนะครับ ก็เลยได้รีวิวหลาย ๆ ช่องก็อาจจะปล่อยกันไปแล้ว แล้วก็วันนี้เนี่ยที่โอ๊ตทำคลิปอยู่นะครับ หน้าช็อปมีให้จับกันแล้วด้วยก็สามารถไปจับเพิ่มเติมกันได้ครับ แต่ว่าคลิปนี้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นรีวิวที่เผื่อใครยังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะซื้อดีไหมก็มาดูประกอบกันได้ครับสำหรับการวางจำหน่ายของเขานะครับ เปิดราคามาที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้มาสเปคเดียวเลยนะครับ ก็คือ แรม สิบสอง กิกะไบต์ Storage ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และสีก็มาสีเดียวก็คือสีดำนะครับ Legendary Black นะครับ ราคานี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะแพงนะครับ แต่จริงๆเป็นเบสมาตรฐานของท้องตลาดสำหรับเรือธงนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ในระยะเวลาอันใกล้ๆเนี่ยดันมีเรือธงรุ่นหนึ่งจาก Honor นะครับ เปิดตัดราคามาไม่ถึง สามหมื่น บาททำให้มันตัวเนี้ยเลยดูแพงนะครับ แต่จริงๆเขาไม่ได้แพงหรอก เพราะเทียบกันแล้วเนี่ยทั้งสองรุ่นในช่วงราคาต่างกัน หนึ่งหมื่น บาท มีความแตกต่างกัน ตัวนี้เขาก็มีดีของเขาเช่นเดียวกันนะครับเรื่องดีไซน์เนี่ยโอจะพูดคร่าวๆเร็วๆแล้วกัน เพราะว่าเครื่องจริงมีให้จับกันแล้วนะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยวัสดุจะคล้ายหนังแต่ไม่ใช่หนัง วัสดุเป็นวัสดุผสมนะ แล้วก็เห็นไหมครับว่าเลนส์เนี่ยจะไม่ได้วางแบบสมมาตรนะ จะเป็น Golden Ratio ซึ่งช่างภาพน่าจะรู้กันก็คือค่อยมาทางซ้ายนิดนึงเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันจะได้สัดส่วนที่เหมาะสม และตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าจะมีการคาดนะครับความเงาตรงนี้มาด้วยนะ ฝาหลังก็เหมือนแยกส่วนกันที่เป็นหนังบนล่างแล้วก็มีตัวเนี้ยเป็นเงาเงาคาดมานะครับ ตรงนี้เขียนว่า Extreme Imagination vivo Zeiss Co-Engineer นะครับ ก็เป็นการ co กับทางเลนส์ ZEISS เหมือนเดิม ตัวโมดูลกล้องนะครับก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะ แล้วก็ตรงกลางถ้าสังเกตนะครับ มีตัว T แล้วก็ดอกจันสีแดงก็คือสัญลักษณ์ของ T-Star นั่นเอง นั่นหมายความว่าตัวนี้นะครับกระจกของเขาเนี่ยมีการเคลือบ T-Star Coating มาทำให้เวลาเราถ่ายรูปเนี่ยก็มีการลด flare ลด ghost นะครับ แล้วก็ลด reflect ทำให้การถ่ายภาพดียิ่งขึ้น และถ้าดูจากด้านข้างโมดูลกล้องนูนขึ้นมาชัดเจนนะครับ นูนมาค่อนข้างเยอะ แต่ถึงเขาจะมีขนาดใหญ่และนูนนะครับ balance เวลาเราจับเครื่องนะครับไม่หนักหัวนะ ถือว่าทำมาได้เบา อ่าอีกนิดหนึ่งนะครับ เห็นสัญลักษณ์นี้ไหมอ่า ZEISS นะครับที่เขา co-engineer กันมา แล้วก็มีการสกรีนตัวหนังสือลงไปว่า ZEISS Vario Tessar นะครับเอ่อรูรับแสงเนี่ย หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดศูนย์ แล้วก็ระยะเลนส์ สิบหกถึงห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็นระยะยอดนิยมที่สามารถถ่ายวิวก็ได้นะครับ ระยะ สิบหก หรือว่าจะถ่ายบุคคลในระยะ ห้าสิบ ก็ได้ ส่วนความใสของเขาเองนะครับ ค่า เอฟ สองจุดศูนย์ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าใสไหมเบลอได้ดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกันอีก part หนึ่ง ส่วนตัวหน้าจอเองนะครับ ยังคงมากับหน้าจอโค้ง ความโค้งตรงนี้นี่บางคนชอบก็ชอบนะครับ บางคนไม่ชอบก็ไม่ชอบไปเลย อย่างส่วนตัวโอ๊ตมองว่าเป็นจอโค้งเนี่ยมันสวยนะ แต่ว่าเวลาติดฟิล์มมันก็จะแอบแพงอยู่เหมือนกันครับเอาละขนาดหน้าจอตัวนี้ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะ เป็นหน้าจอ AMOLED แสดงได้ถึงพันล้านเฉดสีนะครับ ในเรื่องของความละเอียดนะ ค่า default ที่เขาเซตมาจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าเป็น สองพันแปดร้อยคูณหนึ่งสองหกศูนย์ ได้นะ แต่เซตค่าแบบนี้เนี่ยความละเอียดสูงจริงสวยจริง แต่ว่าแบตเตอรี่ก็กินเพิ่มเติมด้วยนะครับทำความเข้าใจตรงกันก่อน อัตรา refresh rate ของหน้าจอนะครับ ตอนแรกเขาจะเซตมาเป็น dynamic นะ อยู่ในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เราสามารถเซตล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ได้ครับ เฟรมของเครื่องวัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตำแหน่งของถาดซิมไมโครโฟนนะครับพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพง ถาดซิมของเขาเนี่ยสามารถใส่ได้ สอง ซิม ไม่สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้แล้วนะครับ แล้วก็เป็น ห้าจี แบบ Dual Standby ด้วย ด้านบนนะครับมี ไอ อาร์ Blaster คือเราสามารถใช้เป็นรีโมทสำหรับเปิดปิดแอร์ก็ได้ที่รองรับอินฟราเรดอ่ะสามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์เลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเองไม่มีพอร์ต Audio Jack สามจุดห้า มาให้ แต่ตรงนี้ก็แลกมากับ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นข้อดีแหละ เรารอให้เรือธงของเขาเนี่ยมีกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐานแบบนี้มานานแล้วนะ ลำโพงบนล่างนะครับเป็นแบบสเตอริโอไม่สามารถปรับระบบเสียงพิเศษได้แล้ว เพราะลองหาแล้วไม่มี Dolby Atmos อะไรมาให้นะครับ และใต้หน้าจอก็รองรับ Fingerprint Scan ด้วย การเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก แล้วก็ Bluetooth ที่ให้มาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม รองรับระบบเสียง aptX เอช ดี ด้วยนะ ตัวพอร์ต Type C ของเขาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง นะครับ รองรับ โอ ที จี แต่ว่าไม่รองรับสำหรับการเชื่อมต่อจอด้านนอกนะครับ ระบบปฏิบัติการของเขามากับ Android สิบสาม แล้วก็ครอบทับมาด้วย FunTouch โอ เอส สิบสาม นะครับ การใช้งานต้องบอกว่าก็ดูเข้าใจง่ายนะครับ เหมือนกับ vivo ทั่วๆไปแหละนะแต่ตัวหนังสือของเขาที่ให้มาเนี่ยเล็กนิดหนึ่งนะครับ การแบ่งหน้าจอเนี่ยตัวนี้สามารถเข้าแอปพลิเคชันนะครับ แล้วกดที่ Control Panel เพื่อแบ่งหน้าจอได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะว่าแอปไหนรองรับไม่รองรับนะครับ ตรงนี้เนี่ยด้วยความลื่นไหลของเขา มันมาจากอะไร มาจากสเปคของเขานั่นเอง เพราะว่าสเปคของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะครับ อย่าง โอ เทส AnTuTu มาแล้วเนี่ยคะแนนรวมอยู่ที่หนึ่งล้านสี่นะ โห คะแนนทำได้ดีมากๆเลยและตัว storage ของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ เนี่ยความเร็วในการอ่าน สามพันสามร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วก็ความเร็วในการเขียน สองพันแปดร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีก็ทำได้ดี ตรงนี้ก็จะมีผลเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดแอปเปิดเกมขึ้นมา ก็จะโหลดได้เร็ว เดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องของ part การเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของสเปคคร่าวๆ เดี๋ยวไปดูในกล่องกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะ ในกล่องเนี่ยนะครับสิ่งที่เห็นอย่างแรกเลยก็คือนี่เข็มเห็นปะเข็มแกะถาดซิมนะครับ ซึ่งกล่องนี้เขาจะมี soft case มาให้ แล้วก็คู่มือการใช้งานครับ soft case ของเขานะ ก็ทั่วๆไปแหละนะครับ เป็นแบบใสแล้วก็เป็นแบบอ่อนนะ นุ่มๆแบบนี้ อีกกล่องนึงที่เขาให้มานะครับโอ้อันนี้หนักนะ เห็นว่าหนักหัวมากเลยอ่าด้านในเดาว่าน่าจะเป็นอะแดปเตอร์หรือเปล่า เพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะอ่าใช่นะครับ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ฝั่งหนึ่งเป็น Type C นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นขาแบน แล้วตรงนี้เขาบอกเลยว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งแกะได้เหมือนกัน นี่ ก็จะมีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จของเขาสีขาวนะ แล้วก็หัวเนี่ยเป็น Type C to C นะครับ ตัวสายมีความหนาพอสมควรเลย แล้วก็แข็งอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่เขาให้มาไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้ว การเล่นเกมนะครับโอ test ด้วยกัน สาม เกมเหมือนเดิมนะครับ เกมแรกที่เล่นก็คือ Call of Duty เกมนี้จะปูในเรื่องของ Touching นะครับ ต้องบอกว่าเขาทำได้ดีนะครับ เข้าไปเนี่ยโอปรับกราฟิกเป็น very high แล้วก็ frame rate very high ทั้งคู่เลยนะ ระหว่างที่เดินระหว่างที่บวกระหว่างที่แบบ สู้กับฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีนะครับ การบังคับทิศทาง touching ถือว่าตอบสนองเป็นไปตามนิ้วของเรา แล้วโอก็ได้ เอ็ม วี พี ด้วยเห็นไหมพอเครื่องมันลื่นนะครับ ไม่มีอาการกระตุก ไม่มีอาการหน่วงเนี่ยทำให้เราสามารถเล่นได้ราบรื่น การควบคุมปืนทำได้ดีครับ ไม่เหิน ปืนไม่เชิดนะครับ เป็นไปตามที่นิ้วเรากดยิงกดควบคุมเลยเกมนี้ก็คือให้ผ่านไปเลยนะครับเกมที่สองนะครับที่โอ test ก็คือ Genshin Impact เกมนี้เนี่ยก็อย่างที่รู้กันว่าทรัพยากรเนี่ยจะกินค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ เข้าไปค่า default ของเขาจะอยู่ระดับกลางโอก็เลยปรับมาเป็นระดับสูง แล้วก็ปรับ frame rate เป็น หกสิบ เฟรม ปิด motion blur ระหว่างที่เข้าไปเล่นนะครับ ตอนแรกพอเราปรับแล้วจะมีอาการกระตุกเล็กน้อย เป็นการเหมือนเขาเรียกว่าโหลดตัวทรัพยากรนิดเดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถเล่นได้ลื่นๆ ทั้งในส่วนของ Open World แล้วก็เข้า Dungeon นะครับ ก็สามารถกดบวก กด skill กดสับตัวละครได้โอเคเลยทีเดียวนะครับ อาจจะมีหนืดๆบ้างตรงนี้ผมบอกว่าความหนืดของการควบคุมเป็นที่ฟิล์มของเขานะ มันทำให้มันเหมือนเขาเรียกว่านิ้วเรามันหนึบๆนิดนึงนะครับ แต่ความลื่นไหลภาพสวยอันนี้ถือว่าให้ผ่านเช่นเดียวกันสำหรับ Genshin Impact ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร ส่วนเกมที่ สาม ที่โอ๊ตแถมมาในครั้งนี้เนี่ยก็คือ Dead by Daylight นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เชื่อว่าหลายๆคนก็เริ่มจะมาเล่นกันบ้างแล้วนะครับ แล้วเรือธงระดับนี้เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับก็เข้าไปตอนแรกเนี่ยค่า default ของเขาเนี่ยจะอยู่ระดับกลางนะครับ สามสิบ เฟรมเราก็ปรับมาเป็นระดับ ultra เลยนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น หกสิบ เฟรม ตอนแรกก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าเขาจะไหวหรือเปล่านะ แต่พอเข้าไปเล่นแล้วเนี่ย ระหว่างที่เล่นนะครับ ระหว่างที่ปั่นไฟเกจขึ้นมาเนี่ยนะไม่มีอาการกระตุกทำให้เราสามารถกดเกจได้แม่นยำนะครับ หรือว่าในกรณีที่เราหนีฆาตกรนะครับ ก็หนีได้ราบรื่นนะ ไม่มีอาการแบบกระตุกหรือแบบเฮ้ยหงุดหงิดทำไมมัน lag ทำไมมันหนีไม่พ้นนะ อันนี้ถือถือว่าทำได้ smooth ทีเดียวนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลต้องยกประโยชน์ให้ตัวชิปของเขานะ อย่างที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้ว่าคะแนน AnTuTu ในส่วนของกราฟิกเนี่ย ห้าแสนทะลุขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องความร้อนที่เกิดขึ้นทั้ง สาม เกมต้องบอกว่าขณะเล่นเนี่ยจับฝาหลังมันอุ่นๆนะ แต่พอเราวัดแล้วด้วยอุปกรณ์ของเราเนี่ยก็อยู่ในช่วง สามสิบสาม สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้า ประมาณนี้ทั้ง สาม เกมใกล้เคียงกันเลย แต่พอเรากดเข้าไปดูใน AnTuTu นะครับความร้อน ซี พี ยู ที่เกิดขึ้นภายในเนี่ยก็ทะลุ ห้าสิบ นะครับก็แอบร้อนอยู่เหมือนกัน ระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ยมี Vapor Chamber แต่ว่าเป็นการระบายความร้อนที่ไม่ได้ลดฮวบฮาบนะ จะค่อยๆลดแล้วก็มีแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่บ้างนะครับขณะเล่นเกม เพราะฉะนั้นแล้วก็ ความร้อนอุ่นๆ อันนี้ต้องบอกยอมรับตรงๆว่ามันมีเกิดขึ้นเหมือนกัน เอาละครับมาถึงเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ มือถือตัวนี้เนี่ยเน้นเรื่องการถ่ายภาพ กล้องหลังของเขาให้มา Triple Camera สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ ประกอบด้วยตัวเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า ต่อมาเป็นเลนส์ telephoto ความละเอียดเท่ากัน ห้าสิบ ล้านพิกเซล และก็ไปจบที่ Ultra Wide นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลสำหรับ โอ ไอ เอส ที่ให้มาให้มาด้วยกัน สอง เลนส์ก็คือเลนส์ Wide กับเลนส์ telephoto นะครับ เอาล่ะ ส่วนเมนูกล้องนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรหรอกนะครับ เป็นอะไรอะไรที่เราคุ้นเคยกับความเป็น vivo เป็นอย่างดีนะครับ เข้ามาหน้าแรกการถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยจะสามารถเปิดปิดตัว ZEISS ได้นะครับ ZEISS ตัวนี้ชื่อว่า ZEISS Natural Color เราสามารถกดเปิดปิดได้เลย Mood and Tone ของภาพก็จะแตกต่างกันนะครับ ความเป็น ZEISS ก็จะมีความเขาเรียกว่าดูเป็นสีที่เป็นธรรมชาติไม่ได้เร่งมานะครับ เราสามารถนำไปปรับแต่งต่อได้นะครับ ต่อมาเป็นการถ่ายภาพบุคคล อันนี้โอชอบนะครับ เพราะว่าถ่ายคนออกมาได้สวยจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ระยะการถ่ายคนมีทั้ง หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ และที่เราชอบก็คือเขาจะมีสไตล์ของ ZEISS มาให้ จริงๆก่อนหน้านี้ในรุ่นเรือธงนะตระกูล X Series เนี่ยก็จะมีสไตล์ ZEISS มาประมาณ สามถึงสี่ อัน แต่ตัวนี้มาให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ให้มาเยอะขึ้น ตัว Biota Sonar Distagon ยังคงมียืนพื้นอยู่ แล้วก็มี Planar Cinematic แล้วก็ Sci Flare มาเพิ่มเติมนั่นเองในส่วนของ ZEISS นะ อันอื่นๆเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ธรรมชาติภาพยนตร์ ภาพ cyber party อะไรอย่างเงี้ยยังคงมีมาให้ แล้วก็ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์อันนี้จะมีเหมือนกับ V Series เลย ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ มีค่อนข้างเยอะขาวดำหรือว่า มาการองเป็นชื่อฟิลเตอร์ของเขานะ แล้วก็จะเป็น Mood and Tone สีของเขานั่นแหละนะครับ ก็ไปลองเล่นกันได้ อันนี้โอจะไม่เน้นอะไรมาก ส่วนการถ่ายวิดีโอนั้นเนี่ยจะมี detail นิดนึงนะครับ ต้องตั้งใจฟังแต่ถ้าเกิดเข้าใจแล้วก็ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาถ่ายได้ สาม ระยะเลนส์ Ultra Wide ระยะ Wide แล้วก็ Telephoto ครับ แต่ว่าตามความเข้าใจนิดนึงว่าถ้าเกิดเราต้องการถ่าย หกสิบ เฟรม จะไม่สามารถใช้เลนส์ Ultra Wide ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นความละเอียดใดก็ตามทั้ง Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค นะครับในเรื่องของความละเอียดกันบ้าง ตัวนี้ถ่ายได้สูงสุดที่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรม แต่ แปด เค ไม่สามารถเปิดกันสั่นอะไรได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดต้องการเปิดกันสั่นก็มี สอง ระดับการสั่นมาตรฐานนะครับ การสั่นมาตรฐานถ่ายได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมถ้าเกิดการสั่นพิเศษเนี่ยจะได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอถ้าเกิดคุณเป็นสาย adventure ก็สามารถเปิดได้นะครับเขาเรียกว่าโหมด narrow หรือว่าโหมดแนวนอน ถ้าเกิดเราเปิดไว้เนี่ยก็จะเป็นการล็อกเส้นขอบฟ้านะ ต่อให้เราหมุนกล้องขนาดไหนเนี่ยเส้นขอบฟ้าก็จะยังล็อกอยู่กับที่นะครับ ต่อกันที่เมนู Pro นะครับสำหรับการถ่าย Pro เนี่ยก็มีเมนูการตั้งค่าแบบพื้นฐานนะ อาจจะไม่ได้ละเอียดยิบนะ แต่ว่าก็มีให้เราได้ปรับเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังสามารถเปิดปิด ZEISS ตัวที่เป็น ตัวไซส์ Natural Color ได้เหมือนกันในโหมดนี้นะครับ และสุดท้ายครับโหมดเพิ่มเติม เมนูนี้จะเป็นเมนูยิบย่อยถ่ายดาว ถ่ายพระจันทร์ ถ่ายเขาเรียกว่าภูมิทัศน์สถาปัตยกรรม อันนี้คือชื่อเมนูไทยแต่จริงๆผมมองว่าเป็นการถ่ายภาพเน้นตรงกลางแล้วก็มีขอบบนล่างแบบเบลอๆก็ดูสวยดีนะครับ มันก็จะมีโหมดต่างๆ live photo มุมมองคู่ถ่ายอาหาร อันนี้เป็นโหมดเพิ่มเติมที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้เอาจะไม่ลง detail แล้วกันเพราะมันเยอะนะครับ เอาล่ะไล่มาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันว่าลองถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองทองนะครับมีโอกาสมาก็เลยต้องมาแวะ outlet นิดนึงนะครับแบรนด์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบรนด์เกี่ยวกับความเป็นสปอร์ตนะ Adidas Nike Skechers รองเท้าอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเดินผ่านมาหลากหลายแบรนด์เนี่ยลดเยอะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บางรุ่นที่โอเคยเล็งไว้ตามช็อปในห้างที่นี่ลดเยอะจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาเดินดูกันตอนนี้ก็ถ่ายด้วย vivo X เก้าสิบ Pro นะครับ เมื่อกี้นะครับไปเดิน Adidas มานะครับก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายรูปแบบนะมีรองเท้า running รองเท้า training นะแล้วก็มีวินเทจด้วยนะครับอย่างเมื่อกี้ Ultra Boost ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ สองพันหกร้อย นะก็ยังหาได้อยู่ที่นี่นะครับเมืองทองธานี ส่วน Stan Smith ก็มีหลายสีหลายแบบเลยนะถ้าเกิดใครชอบก็สามารถมาลองเลือกดูได้ราคา rate อยู่ไม่เกิน สามพัน อ่ะยังมีให้เลือกอยู่นะครับแล้วก็มีหลายสีหลายแบบด้วยต้องลองมาดูเพิ่มเติมอีกทีนึงส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูไนกี้เพิ่มเติมเพราะเมื่อกี้ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ
มาสรุปกัน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ขนาดนี้คุ้มไหม บางคนมองว่าเออแพงไปหรือเปล่า เพราะว่าเรือธงก่อนหน้านี้อย่าง Honor Magic ห้า เนี่ยเขาก็ทำมาไม่ถึง สามหมื่น นะครับ ตัวนี้ยังมี T-Star Coating ครับ การ Coating เลนส์ตัวนี้ช่วยได้มากจริงๆสำหรับการถ่ายรูปนะครับ โดยเฉพาะการถ่ายตอนกลางคืน การกลางคืนเนี่ยที่ลองมาแสง flare แสง ghost นะครับมีแบบน้อยมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการถ่ายภาพบุคคลครับ ตัวนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆ ตัวซอฟต์แวร์ที่เขาให้มาใช้งานง่าย ประสิทธิภาพการใช้งานตัวเครื่องเร็วนะครับ ตอบสนองดี หน้าจอสวยหน้าจอใหญ่นะครับ ทั้งนั้นถ้าเกิดคุณซื้อไปมันก็ไม่ผิดหวังครับ ไม่มีอะไรที่ ความเป็นเรือธงเนี่ยเขาให้แบบมาสุด max ของเขาอยู่เหมือนกันนะครับกับ vivo ตัวนี้นะครับสำหรับราคาเองถ้าเกิดคุณมองว่าราคาเต็มแพงไปโอเปอเรเตอร์เขามีโปรแน่นอนไปลองสืบหาดูได้มันจะได้ถูกกว่านี้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณชอบถ่ายภาพต้องการมือถือภาพนิ่งนะที่มีความโดดเด่นเลยนะครับถ่ายคนสวยถ่ายวิวดีเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ vivo x เก้าสิบ Pro นั่นเอง อันนี้เป็นสรุปนะครับก็นานาจิตตังถ้าเกิดคุณชอบเนี่ยมันจะไม่แพงแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดคุณชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจมีคำถามคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราจะพยายามเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับยังไงโอ้อยากได้สัก ห้าหมื่น sub นะในช่วงนี้นะครับก็ช่วยๆกันกดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ